โอ้ ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ปิ้นตาไปทางใด
ปิ้นตาลงไปทางฟากอันไต ทางฟากตะเวนตก
ก็เอาอันนี้มาเทเข้า สลายจะแบบให้ข้าเจ้าเมา เขาก็มากำกับเบิ่งวิธีการปลูก โอ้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  ขออนุญาตถ่ายเท้า เพราะว่าไม่ได้ใส่เกิบเลยทุกคน นี่นะไม่ได้ใส่เกิบ แต่ก็ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ล้องชานเด้อทุกคน
มัน
ก็กำลังจะ ไปทำงานนะคะ หลังจากที่มาจากเวียงจันทน์แล้วก็มาทำงาน เมื่อวานนี้ก็ไป
แต่งหัว
แปลงหัวงัวมื้อนี้มาปลูกยางพาราเด้อทุกคนก็คือมีน้องแพนเค้ก แล้วก็ น้องรจนาน้องซานเนาะ
สบายดีทุกคน พอไปก้อนแต่เศร้าๆล่ะแต่งกินหากะแล้วจึงนำกุนไป
แม่น พ่อไปละพ่อกับไอ้เคยไปก่อนแล้วเนาะพูนจุดหมายปลายทางครับก็คือพูนทุกคน ให้ตัวนั้นตัวที่น้องลี่ไปเคยถ่ายคลิปให้พี่พีซีเบิ้งก็คือไปหานอกกับแม่น้องปาดและกับแม่บาง
ไปแล้วสบอก
ตั้งแต่โดนตั้งแต่จุดพุ่น ไปนี่ก็คือของกินเนาะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ11เอ้ย 9 โมง
10 โมง
10 โมงแหละพ่อหันกินข้าวเช้าแล้วแล้วเพิ่นก็คิดไปก่อนเฮาหันแต่งกินไว้ไปกินข้าวสวยอยู่พุ่นแล้วก็เลยว่าได้ไปซ้าหน่อยนึงเนาะอันนี้ก็คืออยู่กับเป้นี่ก็แม่นอันของกินเนาะอู้รถ กอง หลังแตกหนึ่งมันแตกแล้ววะ นักเตอร์ได้นี่แล้วก็ มะพร้าวที่น้องแพนเค้กจะ นำไปกินระหว่างทาง ถ้าอดเป้ขึ้นไปฮอดเถิงพุ่นได้กะจะบ่กินถ้าอดบ่ได้กะ แบบนักเกินไปเฮาก็สิกินตามทางไปเลย
ก็ ตอนว่าฉันจะเอามากินในราง นะ หัวฟ้า นี่คือมา
ใครแต่ว่ามื้อนี้หันแบบ
ฮ้อน
ฟ้าบ่แดดแต่มันเป็นแดดดำแบบบ่ได้แดดแบบจ้าๆเลยหั้นนะ
แดดแบบนี้แหละฮ้อน ขับบนหลุม
บ่มีลมแดดเดี๋ยวนี้
อ้าวโหนี่เนาะขึ้นไว้เนี่ย ไว้ได้ขึ้น
เดี๋ยวมาท่าเบิ่งกันเด้อทุกคนตอนหันขึ้นภูแต่นี้ไปฮอดพูนหันประมาณ ครึ่งชั่วโมง แต่มื้อนี้มันแบบฟ้า ดินแบบมึนๆเนี่ยเนาะ หิวมาเมื่อกี้นี้ละ <laughs> มันพัดแตกค่ะทุกคน
แต่ มันอันนั้นนะ
จะเป็นได้กิน
มันตึง โอ้ปีกิน
เป้าโคตรสูงเลย
หัวเขา กินกันนะ <laughs> น้ำลายลายทุกคน
สติ๊กติดแดงเจ้า
<laughs> ยังบ่ฮอดครึ่งทางเลย
อิ่มแล้ววะ
อืมอ่ะ
หายใจฟืด
เป้าน้ำย้อย
ยังว่าจะตูมันแตกกันติบ่ พอแล้วติบ่จะไม่หิวอีกแล้วนั่นน่ะเด้
บ่ว่าเนาะ
มันฝนตกยามนี่ไป ย่างต่อมันไง
ทุกคนเบิ่งทาง สั่น
ไม่ได้แล้ว
แล้วก็มื่น
โดนๆที่ได้มาออกจังซี่ว่าตาย
เปลี่ยนเดี๋ยวเป๊ะ
ย่อยแท้จังซี่นะ
จากจ้อยจากตุ้ย
เฮงกินข้าวไล่ได้ คันเมื่อยอย่างนี้
มันแซ่บ โอ้
ก็ที่ขึ้นมา
ตายตายทุกคนไม่ไหว
ฮอดละ ฮอดให้เพิ่น ให้ห่างอย่างอีกยาวไกล
สุดพุ่น
อยู่จอมสุดๆเลย
ไอ้เขาอยู่
ค่าจ้างค่าอันนี้เดียว ไปถามพ่ออีกเทื่อหนึ่ง นะทุกคน โอ้ เมื่อย โอ้ เมื่อเวียงนี้นอนรับดีสุดแล้วนี่ <laughs> เมื่อคืนนี้มาบ้านนอนรับดีดี
1 โมงจึงนอนรับเมื่อคืนไป กูพลิกไปพลิกมา2 โมงไอ้ก็ นอนอยู่ไหนแล้วกูนอนอยู่นอกแล้วห้องสุดยาน
นอนแต่9 โมงเมื่อคืนนี้
พลิกไปพลิกดีปันได้ตอนนี้
แถวไห้ค่ะพูดเห็นหมดเลย
เห็นหัวตุแน
พักอยู่เที่ยง เที่ยงพุดบุ
ตายได้เนี่ย
ใจ อันให้ใจจนบ่ออก
อ้าวเบาอย่าง
แม่นแล้วของเฮาเลยค่ะนี่ไปเพราะว่าเด้ จื้อปุ๋ยหั่นเด้
อย่างเดียววะกินมื้อนี้
ข้ามึงเป็นปลูกขึ้นมานี่แหละ
แต่ว่าอันนี้หันของเพิ่น ให้เขาเจ้าปลูกเจ้าของให้ปลูก
เขาไม้ไว้ดินนั่นนะ
เออ เบิ่งเหือ
มึงรู้ ขึ้นอัน
พักผ่อน
ขึ้นมาพี่เห็นเหือนเห็น
พุ่น เป้าหมาย
หลายเติบ
เที่ยงตัวนั้นแล้วก็ขึ้นไปอีก
เอา เสมอก็ได้
แต่ไฟน้อย กินกระแลม พักผ่อนนะ
แม่น อืม
อาซีนี่เข็มขี้มือซะนะ
เมื่อยแหงทุกคนเลย
แซ่บ
มาลองนะจ๊ะ
มาลองน้องนี่ก็ มาลอง
จะได้รู้สึกค่ะนะ
มา3-4 มือละ
งานคือสิรับดีสุดเนาะ
ยังบ่เรื่องนะ สมควร
ปลูกได้พันกว่าแล้วเด้อทุกคน มื้อนี้หันมาซ้ำก็คือ ปลูกให้ได้ให้หมด200ต้น
เอามากินด้วย
เนาะ แล้วก็ยังอีกพันกว่าอยู่เฮือน เพราะว่าเอาขึ้นมางวดละพันจ้างรถเขาเจ้าเอามา
มาเมื่อกี้นี่พัน
อยู่เถิงหัน เถิงสุดๆเทพัดมีทางรถ มาก็ คือทุกคนเห็นอยู่ในคลิปแม่น้องป่านนั่นเลยเนาะอยู่เถิงสุดพัดมีทางรถมาแต่ว่าเราบ่ได้มาทางพุ้นเรา ปีนภูนี่ขึ้นมาเพราะว่ามาทางนั้นทางมันก็เปื้อนช่วงนี้ฝนตกหนัก
ไม่ไหว มันฮ้อนฟ้า
เติมเย็นๆไหมคะ
ไม่
เข้ามาครั้งแรก
อันว่าฟ้าลมนี่ชิมีแหง
ดีแต่ว่าฟ้าบ่แดดจัดนะ
เติมเย็นๆใช่ไหมคะร้อน
เริ่มละเริ่มเย็นละ ตายแล้ว
ตอนนี้มาฮอดเทิงสุดเลยเด้อทุกคน นี่ก็คือเทิงให้สุดตอนนี้พ่อกะกำลังปลูกเนาะปลูกตามนี้เลย นี่ก็คือเบี้ยอย่าง200เบี้ยบ่แม่นน้อยๆบ่แม่นน้อยๆได้ทุกคน โอ้เมื่อยโคตรเลยประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละ
อืม
ย่างมาพักมาย่างมาพักมาเนาะ
ตายเนาะ
ก็คือหาสิเอาอันนี้เห็นไป ยายไว้แต่ละขุมไว้ให้พ่อเนาะอู้ดิ มันตายได้นี่นะตัวอ่อนเนี่ย มันฮอนเนาะ
ไม่ได้เอาคุกมา
ก็คือพ่อเพิ่นจ้างอันค่าจ้างปลูกนี่แม่น เบาหนึ่งต่ออันหนึ่งเดี๋ยวนี้อันหนึ่งเดี๋ยวนี้แม่นอันหนึ่ง1,000 กีบ 1,000 กีบประมาณจากบาทรถ
1,000 กีบ
10 บาทว่ะ
20 บาท 5,000 20 บาท 10 บาท 2,500ประมาณ5 บาทติ
ประมาณ5 บาทต่อเบาหนึ่งทุกคนถือว่า กะ ถึกเลย
สิว่าถูกก็บ่ถูกสิว่าแพงก็บ่แพง
แต่กะแบบมันกะว่าถึกอะไรเพราะว่าอยู่พี่หันมัน สูง อยู่ภูสูงแต่ว่าเฮากะ
เพิ่นเฮ็ดให้เด้เพิ่นก็มานั่น
เอามาพร้อมอันนี้เฮาเอามาให้ไล่ต่างหากค่ารถมาต่างหากแต่ว่าอันพ่อจ้างนี่แม่นจ้างอันคนเฮ็ดให้นี่เลยเฮ็ดให้แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นพักเนาะเพราะว่าเพิ่นมีเวียกอยู่เฮือนเนาะเจ้าของให้หันมื้อนี้เฮาก็เลยว่าได้มาปลูกเอง สำหรับอัน มาปลูกละเพิ่นเฮาจ้างเพิ่นมาปลูกหันเฮาเอามาไว้นี่ให้แล้วเพิ่นก็แบบเอาไปเองเลยเอาไปยายเองปลูกเองเลยเนาะ
อาไฟสิเปะ
มหาสิเปะ
<laughs> น้องเป็นเค้กออกโลก็เลย
เอากินเดี๋ยวอยู่ที่ใด
อยู่กอง
ยากละวะ
อยู่ตู้พุ่นอ่ะ
ดูสกินค่ะ
เหนียวสิบเจ็ดอย่าง
ปลูกคาทางนี่
ฮะ
อืม
มีคัตเตอร์คือว่าบ่เห็นดวงหนึ่ง
ฮะ
มีคัตเตอร์นะ
เอาเขาก็ใส่กุ้งให้เจ้าเด้
ผู้มีแต่สองอันนะ
เอาไอ้นั่นกับพวกนั้นเอาไปเด้พวกเขาปลูกค่ะเด้
อ่ะ เราเอามาปลูกบ้างไอ้หนึ่งดู
เออเดียว
ว้าวิวงามขนาดทุกคน
ย้ายเมื่อแล้วนะมีแต่ปลูกนะเอาคนละแถวละแถวมาแล้วนะ
เอาวะ เสียมบ่มีบ่
แกเอาใบมีดนะฮะปาดนะ
มี
มีดนี่บ่ได้ มันอยู่ในศพนะ
มีดนั้นบ่ได้รถมันบ่ได้แล่ม มาทุกคนเดี๋ยวซีมาปลูกเนาะอันนี้ก้อนขุดคุ้มนี่มันเพิ่นขุดว่าเขาขุดเองว่ะ
อันนี้เฮา อันนี้แม่นอันนั้นภูมินี้อีพ่อมาขุดตื้มอีกแถวนี้แม่นเขาขุดให้เฮาอันนี้นะ
เออ
เขาว่าสิมาปลูกแล้วเขาบ่ปลูกแล้วบัดนี้เฮาก็มาปลูก เพราะว่าย่านนั้นเบ้ายางของมันแห้วมันนั้นเนาะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ขุดขุมก้อนขุดขุมแล้วเฮาก็เอายาพุ่นเล็ดด้านยาห้องพื้นกันปวกแล้วก็ปุ๋ยลง
โอ้ ประมาณนี้ทุกคน
บ่
แล้วก็ปิ้นตาไปทางเด้อ
ปิ้นตาลงไปทางฟากอันไป ทางฟากตะเวนตก
แล้วก็เอาอันนี้มีคัตเตอร์เข้าตัดทุกคน
ปิ้นอีกหน่อยนึง
ปิ้น
ปิ้นเบ้าน้องสาวยังบ่ทัน ลึงเนาะ
นี่มา
เคยปลูกอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยถนัด เอา อย่าพยายามอย่าเฮ้ออันนี้มันแตกเด้อ
อืม
แตกสำนี้ บ่มีส่วนเสียมบ่ค่อยกันทุกคน เพราะว่า มื้อนี้หลายคนมาปลูก 2-3 มื้อหลังหันมีแต่แม่น้องปานกับพ่อมาปลูก
เพิ่นบ่ได้ปลูกว่าซั่น
เพิ่นอันเจ้าของให้ที่ว่าเพิ่นอีพ่อให้เพิ่นปลูกหัน เขาก็ปลูกอยู่ให้เขาปลูกอยู่ลุ่มพุ่นแถวนี้เอื้อยกับเพิ่นอีพ่อมาปลูก
เออ อืม คือบ่จ้างคนเอาซะ
บ่มีผู้มา
เอาก็เดี๋ยวว่าแม่เสียวอนหันอยากมา
บ่มาเด้
เออ <laughs> เมื่อยทุกคน
ใครแต่ฟ้าลมแล้วก็บด
แล้วก็บดแล้วก็ลมให้โอ้ย
คันบดแล้วบ่ลมนี่เอาสุดนี่นะ
อืม
ใครแต่มันอยู่ถึงภูแล้วมันลมพูดไปเบิ่งอันคอคดกับน้องแพนเค้กพูด
ปลูกเบิ่งกัน นี่ ปลูกเบิ่งต้นหนึ่งก่อน ถ้าแบบจ้างเป็นมือนี่จะไล่มือหนึ่ง70,000กีบเนาะ
เป็นมือที่บ่คุ้มค่า
แบบถ้าเป็นมือนี่เขาพักเพิ่นก็จะพักนำแล้วก็กินอยู่นำเฮาทุกอย่าง
เบิ่งสไตล์อันเฮาปลูกนี่บ่คุ้มค่าแน่นอนบ่ได้ฮอดมื้อหนึ่ง50เบี้ยซ้ำ
ส่วนหลายจะแบบให้เขาเจ้าเมา
อืม
เราก็มากำกับเบิ่งวิธีการปลูก ขั้นตอนแรกก็ตัดแล้วก็พยายามบ่ให้เบ้ามันแตกเนาะถ้าแตกก็จำเป็นก็ได้
บางเบ้าก็แตกมันก็ปราศจากบ่ได้
ปิ้นก็บ่ถึกแล้วดิหั้นนะ
เดี๋ยวสิบ่ถูก
ปิ้นไปพูนทางเฮือนพูนอีพอว่า
ปิ้นลงไปจั่งซี้
ผู้เดอบ่
อีพ่อ
อีพอว่าปิ้นไปทางเฮือนเขาพูนลมมันมาทางพูน <laughs> ปิ้นไปทางลมทุกคน
ทางนี้ก็ได้ ทางซื้อก็ได้นี่ก็ได้กัน
เพราะว่า ตามานะตาบอนตังออกมานี่เขาจะปิ้นไปทางพูนทางตะวันตก เนาะ
แม่นมาทางตะวันตกกว่าทางนั้นน่ะ
ถ้าแบบจ้างเป็นมือเนาะผู้หญิงนี่ก็แบบขั้นต่ำเนาะเดี๋ยวนี้ก็ 70,000ละแต่ก่อนหันมีแต่60
แต่กี้5-6 ปีหลังทุกคน มือหนึ่ง25,000
แท้
<laughs> เออ ตอนยังไปจ้างดำนาหันมือหนึ่ง25,000บัดนั้นก็เพิ่นก็เกกันขึ้นมือหนึ่ง30,000 35 40มาแล้วคือว่าแพงแท้แพงมากสมัยตะกี้นะ
50ต่อมา
50 โคตรแพงเลย
เดี๋ยวนี้ 70แล้วได้เดี๋ยวนี้60นี่โอ้ยไปเลยแหละ นาเพอเจ้ากระดำเองคันว่ามือ60นะ <laughs> เอาว่าดิ
อืม
เดี๋ยวนี้แบบเขาก็ว่าขึ้นตามแบบตามเงินเขาก็ว่าสิแล้วก็ตามสินค้าเขาก็ว่าซั่นแหละ
ขึ้น
แห่ง
ขึ้นตามให้งานนั่นแหละ ขึ้นตามมัน
ยุค
ทันสมัยตามยุค ตะกี้มันก็ยุคบ่ได้ใช้รถจักรบ่ได้ใช้รถถีบทุกคนย่างไป
ถ้าแบบแรงงานผู้ชายก็ แบบหนักๆแดกกับมือหนึ่ง80ทุกคน
ตะกี้หันผู้หนึง
หรือว่ามือละแสน
หาบกาแล้วเป็นมือหนึ่ง30ผู้ชาย ผู้หญิงละมือหนึ่ง25ทำนาน
70ประมาณจากบาท
70ว่ะ100ปลายประมาณ150
ประมาณ150 บาทนี่แหละทุกคนแบบ
มันช่วงไล่เงินขึ้นเลยช่วงเรทขึ้น
แบบ
ไล่ตามมือ
ช่วงนี้ได้
อืม
แบบช่วงคาอันนี้แล้วก็เฉพาะอยู่รองสารอีกเนาะ อยู่บ่อนอื่นก็บ่ฮู้ว่าสิจักเท่าใด แต่ว่าขั้นต่ำค่าแรงงานขั้นต่ำแบบ รับจ้างเป็นมือเดี๋ยวนี้ส่วนหลายมือ70
แม่นคันว่าแบบเรียกเอานักกับมือละแสน
มือละแสนถ้าเป็นเวียกก่อสร้างเวียกผู้ชายสินะเฮ็ดแบบ หมดมือสิ ก็มือละแสนกีบเนาะทุกคนไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อกับน้องแพนเค้กที่กำลังใส่ปุ๋ยวิธีการปลูกก็ประมาณนี้แหละบ่ได้ยากละก็ง่ายๆยากตอนที่คนเบาใส่หั่นยากนะ เพราะว่ามันค่อนข้างหนักทุกคน โอ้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  ขออนุญาตถ่ายเท้า เพราะว่าไม่ได้ใส่เกิบเลยทุกคน นี่นะไม่ได้ใส่เกิบ แต่ก็ ย่างกับดินแบบนี้ นี่หลังจากที่ขุดคุ้มไว้แล้วแล้วก็ สิเอาปุ๋ย กับยาหองพื้นใส่ปุ๋ยอันเดียวก็พอ ปุ๋ยอันเดียวนี้ ปุ๋ยยูเรีย นะจ๊ะทุกคน ปุ๋ยนี่ก็ซอกซื้อยาก แล้วก็แพงอีกเลย
สิฉีดยา
แบบใส่มักไม้ใส่อันใดก็งามสินะ
ใส่หมวกเงาะ
แบบเห็นผลดีปุ๋ยตัวนี้ ซอกซื้อยากต้องได้สั่งเอา นะวิวก็งามขนาดฟ้าบดมื้อนี้ พูนข้างทางก็ที่อยู่ระหว่างนี่แหละทุกคน อยู่บนนี้บอนปลายมือลุงลี่แหละ ผมว่าสั่น เนาะ พ่อก็เป็นผู้ขุดคุ้มนี้ความจริงหันขุดไว้แล้วละแต่ว่า ขุดคุ้มไว้ก้อนจูดให้เนาะเพราะว่าเพื่อให้แบบจูดละกะให้ฝุ่นมาหันไล่ลงไปคุ้มหันละบัดสิปลูกเขาก็มาขุดอีกบาทหนึ่ง เนาะนี่ คือพ่อเฮ็ดอยู่ตอนนี้แหละ ตอนนี้กะปลูกจนฮอด1 โมงแล้วเลยทุกคน1 โมงตอนสวยกะพากันมานั่งกินข้าวสวยแล้วก็กินแล้วละปลูกกะ
พักผ่อน
บ่ได้ยากเนาะกะสำหรับค่าจ้าง
ไหวอยู่ มันง่าย
ค่าจ้างแม่นจ้างให้เจ้าของให้เพิ่นปลูกนี่แม่นเบาละพันกีบประมาณ5 บาทนี่แหละเนาะถ้าไล่บ่ผิดแล้วก็สำหรับอยู่ลุ่มพุ่นแม่นถ้าเพิ่นแบบมาจ้างเฮาเลยแบบเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เฮานี่ก็เบี้ย 1,500 กีบเนาะ
มันฮ้อนมังตีน
<coughs> ถ้าจ้างเป็นมือก็มือ 70,000 กีบประมาณนี้เลยเด้อทุกคน
โห5 บาทก็ถึก2,000ปลายแล้วก็
5 บาท
นี่ค่ะ
30เบิ่ง
เขาเอ๊ะจังสิว่า0จุดว่ะบ่ได้
5 บาทก็ 2,000 2,000ปลายหน่อยนึง
แสดงว่า
เบียร์หนึ่ง
2 บาทประมาณเบิ่งคูณ
2 บาท 2-3 บาท
ประมาณ2 บาท 50 2.5 คูณ
ประมาณนั้นแหละ
450ไล่ประมาณ2 บาทซะไปคันว่า 2.5 ก็ไกล
ประมาณ2 บาทนี่เลยทุกคน
ประมาณ แม่นแหละ 2
ป้า ไล่เป็นเงินไทยถูกแหงเลยทุกคนแต่ว่าเป็นเงินลาวนี่มันแพง
ไล่เป็นเงินลาวนี่มันก็แพงเนาะเพราะว่า
บ่แม่นว่า
มันอันนั้นเด้
5 บาทหรือ2
ค่ะ
บาท
เงินลาวเขานี่
อัตราแลกเปลี่ยนมันสูงเด้
แม่นแหละ
แล้วก็ FC งงว่าเงินละทำไมเงินบาทขึ้นอยู่ลาวไม่เข้าใจอยู่ไทยยังเท่าเดิม
อืมก็ซ้ำเก่าอะไรเงินไทยแค่น่ะเออ
อันเนี้ย เงินยังซ้ำเก้าแต่ว่า
แต่อันเรทเงินมันขึ้น
เลทเงินอยู่ลาวนี้แบบ
มันสูง
สูงแหง
แม่นแหละ
ก็คือแบบเงินดอลลาร์อยู่ไทยหั่นแหละเลทเงินดอลลาร์อยู่ไทยก็สูงคือกัน
อืม
อยู่ลาวก็สูงคือกันกับคือกันแหละทุกคน ก็ประมาณเนี้ยเนาะเดี๋ยวให้พี่ FC เบิ่งบรรยากาศก่อนจบคลิปนี้ไปเนาะกะบรรยากาศดีลมวอยๆทุกคนแบบขึ้นมาฮอดพีแล้วกะบ่ได้เมื่อยเนาะเมื่อยตอนขึ้นนั่นซื่อๆ
เมื่อยตอนขึ้น
ยัง
แบบตอนเฮ็ดเวียกกะบ่ค่อยเมื่อยปานใดเพราะว่ามันลมเนาะ
ธรรมดา นะ
แล้วก็
บ่เมื่อยเฮ็ดเวียก
ตอนเฮาเฮ็ดมันแดดก็บ่ร้อนปานใด
สิพากัน มื้อนี้ฟ้าเป็นใจเนาะแล้วก็แดดกะแดดว่าซั่น
แม่น
<laughs> แล้วก็มื้อนี้เฮาสิคุมให้มันแล้วตัวที่อยู่ในผ้าบัดดำหันที่ถ่ายให้ FC เบิ่งเบื้องต้นนี่แหละ
ยังประมาณ 60-70
แม่น
ประมาณ60-70 เปา
ด้านนั้นหันที่เฮาปลูกตอนอิฐหันแล้วละยังแต่ด้านนี้อีกน้อยนึงแล้วก็สิพากัน เริ่มลงปลูกอะไรนี่นะทุกคน
แม่นอยากให้มันแล้วไวเพื่อแบบใช้เวลาไปเฮ็ดอันอื่นอีก
แม่น แล้วมื้อนี้ก็เฮาก็สิพากันซอกเครื่องไปกินอยู่เวียง
แม่น
<laughs> สู้ราคาบ่ไหวละมาเอาของบ้านนอกเฮาไปกินอยู่พุ่นกะบ่แม่นว่าบ่ได้กินของบ้านนอกเลยกะซื้อนอซื้ออันเดิมมากินคือเก่าแต่ว่ามันสู้บ่ได้มันแพงแฮงมาเอาอยู่พี่แบบบ่ได้ซื้อสินะ
บ่ไหวแท้ ได้กินแต่มันแพง คันว่าปลาคอปลาเด้ออยู่พี่โล4-50นี่สิซื้ออยู่พุ่น80เด้
80ว่าปลาคอไหน
อือ
ว่าปลาดุกหนาอยู่พี่โลนึง65
อยู่พุ่น80
อืม
ปลาดุกนาฮักนาใหญ่เด้อยู่พุ่นน่ะเนาะ อยู่พี่นา
โอ้ย
นาน้อยติ
หน้าอยู่แถบนี้นะหน้าแบบหน้าบ่ได้เลี้ยง
นา
เออ
เนาะหน้าอันนี้
แท้ๆ
อันนั้นบ่รู้ว่าเขาเลี้ยงบ่
แบบปลาดุกธรรมชาติ
ถ้าบ่เลี้ยงสิไปเอาอยู่เสือเอาไป
น่าจะเป็นแบบปลาดุกนาแบบเลี้ยงอยู่นองบ่ได้เกลือแบบหัวอาหารบ่ได้นะหั้นนะแล้วมันคือของเฮาหั้นนะเห็นบ่
ปลาดุกธรรมชาติ
เออมันตัวใหญ่
ก็ประมาณนี้เลยเด้อทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนกับฝาก FC ไปติดตามซองน้องรจนาลองสารซองแม่น้องป่านลองสารนี่เด้อ
แม่น้องปาน Channel เนาะทุกคน <laughs>
แม่น้องวา Channel โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าได้บ๊ายบาย